สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณรัตน์ลอยชัยภูมิ วันนี้หนูจะมาอ่านภาษาไทย หน้าที่ ยี่สิบเก้า สอง มาตราแม่กมเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆ และมีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่น กุม จุ๋ม ป้อม ริม ส้วม โหม กลม เสียม คีม เข็ม ต้ม อุ้ม สุ่ม เต็ม เทอม เสริม แยม จาม โดม เกม ก้าม ข้าม โคม เชื่อม ซ้อม แถม ต่อม นุ่ม กระท่อม ทุ่มเท ประถม ซ่อมแซม ตุ้มหู้ ตุ้มหู ชมพู ขอบคุณค่ะ